ชิโร่ชิโร่ชิโร่ ชิโร่คือหมาของชินจังแฮะ skill ก็เดิมๆคุมเต๋า เมื่อก่อสร้างโอกาสเพิ่มคุกกี้โธ่ไม่ได้มีประโยชน์เลย สุดท้ายก็ต้องใส่จี้อื่นเข้าไปอีก เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม 80% ยกเว้นค่าผ่านทางระยะไปยังพื้นที่ใดก็ได้3ครั้ง 80% ยกเว้นค่าผ่านทางระยะไปยังพื้นที่ใดก็ได้3ครั้งโอ้โห ไอ้ฮา เดี๋ยวนะ เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม 80% ยกเว้นค่าผ่านทาง โอ้โหและย้ายไปยังพื้นที่ใดก็ได้3ครั้ง3ครั้งเลยเหรอโอ้โหในเธอของฉันเมื่อตกพื้นที่มาถึงตาของฉันตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม 40% รับตัวลดค่าผ่านทาง 100% สรุปอีเหี้ยนี่มีการ์ดดำ3ครั้งไม่พอยังมีโอกาสได้การ์ด 100% อีกการ์ดดำเพิ่มอีกทุกครั้ง ไร้กาดนะ เอาไว้ถ่วงเวลาคนอะ แต่ถ้าเกิดเจอคนที่มันแบบยิงรัวๆแบบ ไม่มีประโยชน์เลยบอกเลย โอ้ยบัฟเป็น ก๊อปปี้กะ บัฟก็เฮ้ยเฮ้ย ตัวละครก็เฮ้ยเฮ้ย ไม่น่าถึงหาน้อยแค่3หาเสือดำ3ตัวเท่านั้นเอง เสือดาว อ๋อเสือดาวโอเค แบบสุ่มอีกแล้ว โคตรเกลียดเลยอย่างเงี้ยแบบสุ่มเนี่ย มันจะออกยากมากเลย มีพันกับเพชรมันก็ไม่ได้อยากเล่นนะตัวละครอย่างเงี้ยกระจอกมากเลย เล่นก็ได้ มาโดน มา ลองสัก600นะลองสัก600นั่นไง2เดี๋ยวนะ อ๋อ2ไม่มีอีก โห ท่าทางจะยากมากเลยนะ เฮ้ยโถ2ไม่ออก ขายยัง89 บาทขายแพงแพง มา สองมาแล้วจะใช้กี่ใบวะ มันใช้กี่ใบสามใบใช่ไหม สามใบ อ๋อสองใบอย่างละสองใบโอเค ขาดสองอีกหนึ่งใบ คิดว่ากางเกงหรือเสื้อที่ออกยาก เออแหมดวงดี มา คิดว่ากางเกงหรือเสื้อที่ออกยากฉันคิดว่าเสื้อออกยากนะ เสื้อออกยากแน่เลย เสื้อ อ้าวไม่ได้เสื้อวะ ถ้าแบบนี้นะ เอบวกมาไหมเอบวก โอ้โหสองไม่มาเลยว่ะเฮ้ย โอ้โหสองไม่ออกเลย สอง สามอีกแล้ว สี่ใบสี่ใบโหหนึ่งเบอร์เพียบเลย
ตายไปแล้วยังจะดี
อย่าบอกแล้วว่ามีรวมด้วย อาการหน่วยต้องมีรวมแน่เลยอ่ะไม่มีเว้ยเฮ้ย อ๋อเป็นแลกเปลี่ยน โอ้ อ๋อเป็นแบบแลกเปลี่ยน อ๋อแลกเปลี่ยนนี่ไง ไม่ได้ดู นี่กูได้ นี่ได้วัตถุดิบเยอะๆจะไปทำอะไรได้วันนี้ เอาไว้รวมอย่างเดียว สองสอง โอ้โห มึงจะมาขนาดนี้เบอร์หนึ่ง มีสัก3,000เพชรแล้วน่าจะปิดอะตัวนี้ไม่น่าจะยากอะ สอง โอ้โห เปิดได้อีกสองแพ็ค เปิดได้เสือดำเลยได้ไหมเสือดำมา เสือดาวมา สอง โอ้โหแม่ง ไอ้เกมกวนตีนกูใช่ไหมเนี่ยถามจริง เสื้อไปแล้วกางเกง เฮ้ยกางเกงออกยากเหรอวะ อ้าวกางเกงออกยากอะ
หนังตายแล้วยังจะเด่น
อย่าบอกนะกางเกงออกยากอะ อยากได้ซุปเปอร์สตาร์เลน่า ไม่อยากได้อิซากุระกับ อาโรล่าก็ไม่เอานะจ๊ะ ไม่เก่ง อยากได้เลนนะ มา สอง โอ้โห เหี้ย อะไรของมึงวะเนี่ย โอ้โห จะมาอีกนะ สอง โถ่ยหมดตูดแล้วสองนั่นไง โอ้โหยังไม่ให้กูอีกเนาะสองเนาะ ห่านจิกอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ไม่มีรวมด้วยนะ หมดตูด
แดกก็แดกไม่แดกก็ไปให้ไกลๆกูไป น้ำส้มหกราดกูแล้ว ความโง่ไม่รู้
มีเล่นรอบปะวะ อ๋อไม่เล่นรอบเหมือนเดิมเล่นรอบ โอ้ยไม่มีเพชรเลยละโอเคทุกคนจริงๆก็ไม่อยากได้หรอกตัวนี้นะบอกเลย แค่มาเล่นให้ดูเฉยๆมันไม่ค่อยเก่งหรอก skill มันเหมือนกับ ทำให้นึกถึงตัวละครตัวหนึ่งเลยอะตัวเนี้ย ชีโร่ก็นึกถึงใครตัวหนึ่งรู้ป่ะ มันชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ละมีปะวะ ที่มันตัวสีทองทองอ่ะ เนี่ย ยังไม่นึกถึงเอเลี่ยนชุดแว่นไอเอเลี่ยนจุกปุกเลยอ่ะเนี่ย มัน ถ้าเปรียบสมัยนั้นก็คือคล้ายๆเป็นกล่องบิน สมัยนี้ต้องเป็นยกเว้นค่าบันทาง มันก็ไม่ได้ถือว่าเก่งอ่ะตัวนี้บอกเลย ถึงเราได้มันมาเราก็ต้องมา ใส่จี้เพิ่มใส่จี้แปนเพิ่ม ใส่จี้แปน สมมติถ้ามีก็ต้องใส่แปน ใส่ดีวะให้ดูก่อนสมมติถ้ามีนะ สมมติถ้าได้ซีโร่มาจะใส่ที่อะไรดีหมวกไม่ต้องใส่ใช่ไหม จะจบต้องเป็นสายจบไวก็ต้องเป็นแปน แล้วก็ไอ้จี้เนี้ยเนี่ย เค้กแมวนางฟ้าอ่ะ อยากให้จบไวนะ แล้วก็เป็นจรวดไอ้จรวด เนี่ย jetpack counter jetpack counter ใส่ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเพราะว่า มันยกเว้นค่าผ่านทาง มันจะซ้ำกันหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย ได้มาจะจัดที่ยังไงยังไม่รู้เลยสมมติถ้าได้ขึ้นมานะ ตัวละครที่ไม่ค่อยเก่งอ่ะ มันจัดสายไว สายจบไวก็จัดยากเข้าไปอีก ทีนี้มันมีตัวละครจบไว สมมติก็เป็นสาย ตัวละครแค่สายถึกเท่านั้นแหละตัวเนี้ยแต่ว่ามัน เล่นตัวอื่นก็ได้อ่ะมันจำเป็นอ่ะ โอ้ บ้า จะได้ไหมเนี่ยอ่ะ ผมอยากได้สอง ถุย หนึ่ง โอเคทุกคนไปละ ไว้เจอกันอีเวนต์หน้า เดี๋ยวถ้ามีใครปิดเดี๋ยวจะลองเอามาเล่นเอามาทดสอบให้ดู